บทที่ เจ็ดร้อยสิบ การเสียสละ ถ้าข้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้ ข้าจะใช้ท่าตัดสินครั้งนั้น แม้ว่าข้าจะเพิ่งเรียนรู้และมันยังอันตรายอยู่ มันไม่เพียงอันตรายสำหรับตัวเขาเองเท่านั้น แต่สำหรับศัตรูด้วย ข้าแสวงหาความมั่นคงมากเกินไปหรือ เมื่อเห็นเปลวไฟอยู่เหนือหัวเขา โจว ฟานเต็มไปด้วยความเสียใจ ทำไมเขาถึงทำเหมือนเย่หลินไม่ได้ และเสี่ยงชีวิตเพื่อปล่อยทุกสิ่งที่เขามี น่าเสียดายที่สายเกินไปที่จะทำอะไร หายใจลึกๆ โจว ฟานในที่สุดก็ตัดสินใจเผชิญหน้ากับเปลวไฟสีทองโดยตรง เขาส่ง Vaulting Dragon King ให้โค้งรอบตัวเขา และห่อหุ้มเขาด้วยเปลวไฟสีฟ้าหนาแน่น นี่คือโอกาสสุดท้ายของเขา ที่จะใช้คุณภาพของเปลวไฟสีฟ้า เป็นตัวกลางระหว่างหยินและหยาง เพื่อปราบความโหดร้ายของเปลวไฟสีทอง แต่ด้วยวิธีที่เปลวไฟสีฟ้าและเปลวไฟสีทองสร้างกันและกัน มันอาจรวมกับเปลวไฟสีทอง เขาต้องสึกหรอมันก่อน หรือด้วยความแข็งแกร่งของเปลวไฟสีทอง มันจะกระจายของเขาไปด้านข้าง จุดสำคัญคือ หลังจากเปลวไฟสีฟ้าถูกเป่าออกไป สิ่งที่เหลืออยู่คือ วิญญาณมังกรที่ไร้การป้องกันของเขา นี่คือการป้องกันครั้งสุดท้ายของเขา หลังจากนั้น วิญญาณของเขาอาจพินาศ นอกจากนั้น วิญญาณของเขาอาจพินาศ นั่นคือเหตุผลที่เขาในที่สุดก็ให้ทุกอย่างในการต่อสู้นี้ ขมวดคิ้ว โจว ฟานจ้องเปลวไฟที่ระยิบระยับ เมื่อพวกมันเข้าใกล้ เหงื่อของเขาก็ไหลออกมาต่อเนื่อง เขาอธิษฐาน ความหวังครั้งสุดท้าย ขอให้นี่พอแล้ว เย่หลินมองอย่างเย็นชา ขณะที่เขาหอบหายใจ ไร้ประโยชน์ ข้าเผาวิญญาณของตัวเอง เพื่อปล่อย Decimating golden flame นี้ ผู้สืบทอดสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ครึ่งครึ่งกลางๆ อย่างเจ้า ไม่มีโอกาส ลาก่อน คู่อริที่ถูกกำหนดไว้ของข้า แบม เปลวไฟพุ่งเข้าใส่มังกรสีฟ้าในที่สุด แรงอันทรงพลังทำให้มังกรสั่นและหอนด้วยความเจ็บปวด จิตใจของโจว ฟานก็เจ็บปวดเช่นกัน รู้สึกเหมือนหัวของเขาระเบิดจากใบมีดนับพันที่จมลงไป แต่เขายังคงอดทน เขาให้เปลวไฟสีฟ้าเผชิญหน้ากับการโจมตีที่เข้ามา ต้องการจมเปลวไฟสีทองในมหาสมุทรสีฟ้า เขาไม่มีโอกาส กระแสเปลวไฟที่ลุกโชนยาวๆเหมือนเข็ม แทงทะลุทะเลเปลวไฟสีฟ้า แม้พวกมันจะสัมผัสเปลวไฟสีฟ้าก็ไม่ได้ต่อต้าน เขาโชคดีพอแล้ว เท่าพลังของตัวเองไม่ถูกสึกหรอไปแทน เขาไม่เคยจินตนาการว่าการโจมตีของเย่หลินจะเข้มข้นขนาดนี้ มันแข็งแกร่งมาก จนความพยายามครั้งสุดท้ายของเขาไร้ประโยชน์ เปลวไฟสีฟ้าไม่มีทางจะกัดกินการโจมตี ไม่มีประโยชน์ใดๆเลย การเข้าโจมตีด้วยการป้องกันเช่นนี้เป็นการฆ่าตัวตายโดยแท้ ถ้าเขารู้เขาจะทำอย่างนั้น นั่นคือสิ่งที่เขาควรจะทำตั้งแต่เริ่มแรก ทันใดนั้น ร่างกายของโจฟานสั่นจากความสิ้นหวังและความเสียใจไม่มีที่สิ้นสุด น่าเสียดายที่สายเกินไปที่จะออกมาจากเรื่องนี้ หู เมื่อเปลวไฟสีทองเข้าใกล้ พายุที่ลุกไหม้กวาดผ่านร่างกายทั้งหมดของมังกรสีฟ้า และขจัดเปลวไฟของมันทันที ก่อนที่เปลวไฟสีทองจะไปถึง ความร้อนของมันเผาวิญญาณมังกรอย่างต่อเนื่อง หัวของโจฟานเดือด ขณะที่เขาคายเลือดสีแดงเข้ม จบแล้ว เมื่อเปลวไฟเข้าสู่วิญญาณมังกร เขาจะตายแน่ เขาตระหนักถึงพลังของเย่หลิน แต่ดูเหมือนว่าเขายังประเมินคู่ต่อสู้ต่ำไป แม้ว่าเขาจะต้องการใช้ท่าสิ้นหวังจริงๆ ต่อสายเกินไป การต่อสู้นี้จะเอาชีวิตของเขาไป หายใจยาวๆ โจฟานเต็มไปด้วยความเสียใจ ชูชิงเฉิงเศร้าโศก ตาของเธอน้ำตาท่วม ส่วนชาวอูวี หัวเราะเยาะตลอดเวลาต่อความโชคร้ายของเขา Exalted Double Dragons กำลังจะยุติการต่อสู้นี้ อย่างไรก็ตาม เสียงร้องแทงหูของทุกคน พวกเขาทั้งหมดเห็นฟ้าผ่าสีม่วง กระพริบ และร่างที่คุ้นเคย ลอยอยู่ข้างหน้าวิญญาณมังกร โจฟานลืมตา และเขาเห็นนกสีม่วงขนาดใหญ่หลายสิบเมตร เฉียวเออ เขาไม่ได้บอกให้เธออยู่ห่างๆ หรือทำไม เฉียวเออเผชิญหน้ากับเปลวไฟสีทองที่มาที่มังกรสีฟ้า โดยไม่เสียใจ เดี๋ยว เฉียวเออ ในที่สุดก็เข้าใจ โจฟานตะโกน แต่เฉียวเออที่มีฟ้าผ่าสีม่วงผ่านแล้ว ได้พบกับเปลวไฟสีทอง ฟ้าผ่าสีม่วงและเปลวไฟสีทอง เป็นพลังโหดร้ายระหว่างสวรรค์และโลก และเมื่อพวกมันปะทะ มันเกือบจะเหมือนเสียงสะท้อน ออกเสียงระเบิดไม่มีที่สิ้นสุด บางทีเฉียวเออใช้ฟ้าผ่าสีม่วงทุกออนซ์ที่เธอมี เมื่อเปลวไฟสีทองถูกหยุด แม้ว่าเปลวไฟที่ทรงพลังจะถูกหยุด พลังของมันยังคงน่าทึ่ง เปลวไฟสีทองกลืนเฉียวเออในความร้อนที่เผาไหม้ แม้ว่าดวงตาของเธอจะยืนหยัดอย่างดื้อรั้น ใช้พลังงานทุกหยดที่เธอมี แม้จะยินดีใช้ชีวิตของเธอเพียงเพื่อหยุดเปลวไฟ ในการปะทะระหว่างฟ้าผ่าสีม่วงและเปลวไฟสีทอง เปลวไฟกำลังลดลง เห็นได้ด้วยตาเปล่า ฟ้าผ่าสีม่วงเหมือนสิ่ว กัดกินพลังของมัน เปลวไฟสีทองเหมือนงูพิษ ฉีก qiao'er ทุกโอกาสที่มันได้ เผาขนของเธอ เธอไม่แคร์ ยึดมั่นด้วยทุกสิ่งที่เธอมี เพื่อบดขยี้เปลวไฟสีทอง หัวใจของโจฟานเจ็บปวด เขารู้ตอนนี้ว่า qiao'er กำลังเสียสละตัวเองเพื่อเขา ในที่สุด เปลวไฟสีทองก็ระเบิดครั้งสุดท้าย เมื่อพวกมันกระจาย qiao'er ตอนนี้ถูกเผาทั่วร่าง สีม่วงที่กระพริบบนร่างกายของเธอหมดไปนานแล้ว เธอแค่ล้มลงบนพื้นโดยไร้พลัง โจฟานสั่นทั่วทั้งตัว ขณะที่เขาก้าวอย่างลำบากทีละก้าวเข้าใกล้เธอ ชูชิงเฉิงปิดปาก ตาของเธอแวววาวด้วยน้ำตา ขอบคุณ qiao'er สัตว์วิญญาณที่ปกป้องเช่นนี้ เหวินเทาถอนหายใจ เซี่ยเทียนซาเป็นคนที่คุ้นเคยกับโจฟานมากที่สุด และถอนหายใจเช่นกัน โจฟานเลี้ยงสัตว์วิญญาณนี้เหมือนลูกสาวของเขา เข้าใจแล้ว ไม่แปลกที่เธอจะซื่อสัตย์เช่นนี้ เหวินเทาให้ qiao'er มองด้วยความชื่นชมนาน เซี่ยเทียนส่างส่ายหัว พี่ชาย ท่านไม่เข้าใจผม ผมหมายความว่า ตอนนี้ลูกสาวของโจฟาน เฉียวเออตายแล้ว เขาจะโกรธจริงๆ ครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้น เขากินศัตรูของเขาทั้งเป็น แค่คิดเกี่ยวกับมันก็ทำให้ผมหนาวสั่น แต่เขาทำได้หรือพลังของเย่หลิน เหวินเทาขมวดคิ้ว เซียเทียนซางยิ้มพร้อมส่ายหัว ใน Esoteric Debate เขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหมอนั่นเหมือนกัน เชื่อผม เมื่อผมพูดเรื่องนี้ คนที่เขาต้องการให้ตายไม่มีโอกาสมีชีวิต หัวใจของเหวินเทาสั่นสะเทือนด้วยความตกใจ และมองโจฟานด้วยหน้าร้ายแรง เด็กโง่ พ่อไม่ได้บอกให้เจ้าวิ่งหรือ ตอนนี้เจ้าโตแล้วไม่ฟังพ่อหรือ เดินช้าๆ ไปหา qiao'er โจฟานก้มลง ลูบโซ่ร่างกายที่ถูกเผาโดยเปลวไฟสีทอง เขารู้สึกได้ถึงพลังงานร่องรอยในตัวเธอ และรีบเอายาออกมาให้เธอ ยิ้มอย่างสงบ แต่ความสงบนั้นซ่อนความกระหายเลือดที่น่าสะพรึงกลัว หลังจากที่พวกเขาได้ยินคำพูดของเขา พวกเขาทั้งหมดก็สั่นสะเทือนไปถึงกระดูก เย่หลินหอบหายใจจากความเหนื่อยหนักและตะโกน โจฟาน สัตว์วิญญาณของเจ้าช่วยเจ้าจากความตาย แต่มันเป็นเพียงเรื่องของเวลา ตอนนี้มันแสดงให้เห็นว่าข้าจะชนะโดยการเดิมพันทุกอย่าง ในขณะที่เจ้าผู้ที่ไม่มีพลังเช่นนั้นจะแพ้ เย่หลินกำลังทำสัญญาณอีกครั้ง รวบรวมพลังเดียวกับที่เขาใช้ก่อนหน้านี้เพื่อปล่อยอีกครั้ง เดี๋ยวน้องชาย เขาไม่มีความช่วยเหลือจากสัตว์วิญญาณแล้วตอนนี้ เจ้าไม่ต้องไปไกลขนาดนั้น หวู่ชิงชิวร้องออกมา เย่หลินไม่ได้ยินเขาเลย ขณะที่เขาทำต่อไป แม้ว่าลมหายใจของเขาจะหนักขึ้น และหน้าซีดลง ไม่มีเวลามากนัก และโจฟานเป็นคนที่เจ้าเล่ห์เกินกว่า เขาต้องการชนะ และนั่นหมายความว่า เขาต้องใช้ทุกสิ่งที่เขามี เพื่อทำลายคู่ต่อสู้ และไม่ให้โอกาสผิดพลาด นี่คือเส้นทางสัตว์ป่าของเขา ชัยชนะเหนือสิ่งอื่นใด กำหมัดแน่น โจฟานลุกขึ้นยืน และเคี้ยวเคี้ยวด้วยตาที่เลือดแดง เจ้าต้องการเดิมพันทุกอย่างหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าขอมาเอง